สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเก้า เชียงใหม่ เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน มีภารกิจหลักคือ หนึ่ง การฝึกอบรมฝีมือแรงงาน เพื่อสร้างทักษะอาชีพสร้างรายได้ ลดรายจ่าย สอง การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อวัดความรู้ ทักษะ และทัศนคติอาชีพต่างๆ สาม การรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อรับรองทักษะที่ใช้ในการทำงานที่คำนึงถึงงานที่มีคุณภาพและความปลอดภัย และ สี่ การรับรองหลักสูตร และค่าใช้จ่าย เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการพัฒนาความรู้ ทักษะให้แก่ลูกจ้างตนเอง ปัจจุบันความคาดหวังของประชาชน ต่อภารกิจของหน่วยงานมีสูงขึ้น ตามกลไกความต้องการของตลาดแรงงาน และที่ผ่านมาประสิทธิภาพการให้บริการยังไม่ดีพอ เช่น การรับรู้ข่าวสารของหน่วยงาน หรือหลักสูตรฝึกอบรม ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานเป็นต้น ดังนั้นหน่วยงานจึงมีความประสงค์จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการ โดยการสมัครเข้ารับการประเมินศูนย์ราชการสะดวก เพื่อเป็นเครื่องมือในการประเมินและพัฒนาหน่วยงาน จากการวิเคราะห์แบบสำรวจความต้องการประชาชน และจากข้อกำหนดของ GECC เราได้ดำเนินการปรับปรุงในหลายประเด็นสำคัญ ได้แก่ ด้านกายภาพ เช่น ปรับปรุงพื้นที่ให้บริการให้มีความสะดวกสะอาดปลอดภัย เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ ด้านกระบวนการ มีระบบคัดกรองเบื้องต้น ช่วยลดความสับสนด้านอาคารสถานที่ด้านบุคลากร เช่น ประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่เรื่องการให้บริการที่เป็นมิตร สุภาพ และเข้าใจผู้รับบริการ หรือด้านการรับฟังความคิดเห็น เช่น เปิดช่องทางรับฟังข้อเสนอแนะทั้งแบบออฟไลน์ และออนไลน์ ด้านการฝึกอบรม ยกระดับ การให้บริการ โดยได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ดังนี้ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์และรับสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ และมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง สอง บันทึกข้อมูลการฝึกอบรม ในระบบ Data Center สามารถแสดงผลในรูปแบบแดชบอร์ด สาม ผู้ผ่านการฝึกสามารถดาวน์โหลด วุฒิบัตรได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ในชื่อ ดี เอส ดี Online Training ด้านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สามารถชำระค่าทดสอบ ผ่านระบบ เค ที บี การทดสอบภาคความรู้ ได้นำระบบ e-testing มาใช้เพื่อความโปร่งใส เมื่อผ่านการทดสอบ สามารถดาวน์โหลดหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง นอกจากนี้ได้อนุญาตให้มีศูนย์ทดสอบ ตามที่กฎหมายกำหนด ภายในจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เข้ามาด้านหน้าก็ทางพี่รปภก็บอกเรื่องห้องต่างๆนะเข้ามาข้างในเจ้าหน้าที่บริการดีมากครับผม
มีความสะดวกสบายครับ รวดเร็วกระชับฉับไวเข้าใจง่ายครับ
การประเมินความรู้ความสามารถ เมื่อผ่านการประเมิน สามารถดาวน์โหลดหนังสือรับรองความรู้ความสามารถอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง มี คิว อาร์ Code สำหรับตรวจสอบย้อนกลับได้อีกด้วย การรับรองหลักสูตรและค่าใช้จ่ายของสถานประกอบกิจการนั้น ดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดผ่านระบบ พี อาร์ บี e-Service เริ่มจากยื่นขอรับรอง การส่งเอกสาร การพิจารณาของเจ้าหน้าที่ และการรับหนังสือรับรอง รวมถึงสามารถตรวจสอบสถานะแต่ละขั้นตอนได้จากระบบตลอดเวลา หน่วยงานให้ความสำคัญกับการจัดการขยะ และการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ภายใต้โครงการสพรสิบเก้าเชียงใหม่รักโลก เช่น การแบ่งประเภทถังขยะที่ชัดเจน กิจกรรมขยะแลกไข่ เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วม การบริหารความต้องการกำลังงานไฟฟ้า โดยปลดหม้อแปลงที่เกินความจำเป็น การเปลี่ยนหลอดไฟฟ้า เป็นชนิดประหยัดไฟ เป็นต้น เพื่อให้ข่าวสารภารกิจเข้าถึงประชาชนมากที่สุด ได้ประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อโดยตรง ทั้งในพื้นที่ใกล้และห่างไกล การติดต่อทางโทรศัพท์ อีเมล เว็บไซต์ ไลน์ เฟซบุ๊ก มีการเก็บข้อมูลช่องทางการติดต่อ หรือประชาสัมพันธ์เพื่อใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงการให้บริการ เพื่อให้ทุกภารกิจตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน หน่วยงานมีการสำรวจ และวิเคราะห์ความต้องการและเพิ่มลด ปรับเปลี่ยนตามผลการสำรวจที่ได้ รวมทั้งมีการจัดตั้งคณะทำงาน ที่มุ่งเน้นความรวดเร็วในการจัดการข้อร้องเรียน นอกเหนือการให้บริการตามภารกิจแล้ว หน่วยงานยังได้ให้บริการประชาชนตามนโยบาย เช่น การตรวจสอบสภาพยานยนต์ในช่วงเทศกาล การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในการซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ที่ได้รับความเสียหาย หรือการตั้งโรงครัวประกอบอาหารแจกผู้ประสบภัย ความภาคภูมิใจของพวกเราคือ ได้รับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณจากมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการพัฒนาทักษะฝีมือ ช่างทำขาเทียม และกายอุปกรณ์สำหรับคนพิการทั่วประเทศ ซึ่งได้ร่วมดำเนินการกับมูลนิธิขาเทียม มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเก้า เชียงใหม่ เรามุ่งมั่นให้บริการ พัฒนากำลังแรงงานเชียงใหม่ ให้มีทักษะฝีมือ และมุ่งหวังให้แรงงานดังกล่าว บริการสังคมและประเทศชาติให้พัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป พัฒนาคน พัฒนางาน ใช้บริการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน